ยัดเสื้อ ครับผม
ครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ TV Thunder นะครับผมแล้วก็ทั้งพี่นุ้ยพี่ไก่พี่แต้วพุ่มกับพี่อ้ำแล้วก็พี่มาเดี่ยวนะครับที่ กรุณากู้ซากเรือของเราเต้ตี๋ได้ขึ้นมาจนได้ครับผมจากที่เรา เป็นซากเรือที่อยู่ก้นบึ้งมหาสมุทรแล้วแต่เขาก็ค่อยๆช้อนขึ้นมาจนตอนนี้ออกมาสู่สายตาประชาชนทุกคนก็ขอบคุณแทนแฟนคลับเต้ตี๋ทุกคนด้วยครับที่เขาก็ทำให้ความหวังของเขาอ่ะมันเป็นจริงขึ้นมาทำให้ฝันของเขาเป็นจริงครับ
ก็ ดีใจนะครับที่ในที่สุดเราก็ได้มาร่วมงานกันแบบเต็มตัวนะครับแล้วก็
ครับ
อย่างที่ตี๋บอกนะครับก็ขอบคุณทาง TV Thunder ที่เชื่อในตัวพวกเรานะครับ
ครับ
ก็ จริงๆตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับบทนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เต้เพิ่งได้ร่วมงานกับทาง TV Thunder ในบทที่เป็นศิลปินที่ค่อนข้างติดมากแล้วก็คิดว่าพี่ๆเขาคงจะติดภาพเราว่าเราเป็น artist แล้วก็คงคิดว่าเราแบบไม่น่าจะมารับบทแพทย์ที่เป็นแบบอีก character หนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆที่เขาเชื่อใจไว้ใจให้เรามารับบทที่ยากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เกี่ยวกับทางการแพทย์เลยเราเตรียมตัวแบบเรื่องนี้ยังไงบ้างคะเพราะมันมีศัพท์ทางการแพทย์อะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ ใช่ไหม
ก็ ก็ได้มานั่ง list ทุกอย่างที่ต้องใช้ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับทั้งคำศัพท์ทั้งเครื่องมือแพทย์ทั้งบทที่ต้องพูดคือตอนอ่านบทเนี่ยคิดแล้วว่าถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้แน่ๆเพราะว่าบทมันค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับก็ไปเรียนไปเวิร์กช็อปกับคุณหมอที่เป็นคุณหมอห้องฉุกเฉินจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าทีมงานมีการเตรียมตัวค่อนข้างหนักมากๆคือเบื้องหลังเนี่ยก็ไปเรียนด้วยกันเลยครับก็นับตั้งแต่หนึ่งเลยจนแบบค่อยๆเดินทางมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างเต้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าทำงานหนักมากก็คือขออุปกรณ์แพทย์ทั้งหมดกลับบ้าน
อืม
ก็คือช่วงนั้นก็อาจจะดูเป็นคนโรคจิตนิดนึงเดินถือเข็มเดินอะไรเพราะว่าคือวันแรกที่ไปเวิร์กช็อปอะ เราถือเข็มแล้วมือสั่นครับ
ทำให้ถนัดนะ
ใช่จับ steth ที่เป็นหูฟังคุณหมอแล้วเรามือสั่นรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นแพทย์ห้องฉุกเฉินเป็นพี่ใหญ่ในห้องเนี่ยเราจะถือแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยขออุปกรณ์รวบกลับบ้านไปถือไปห้อยอยู่เป็นเดือนๆอะไรเงี้ยครับจนวันที่เริ่มถ่ายเนี่ยเรารู้สึกว่าอุปกรณ์มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแล้วอะไรเงี้ย
ต้องจับให้ถนัด อืม ครับ
ของพี่
คุณตี
มีแบบว่าลงเวิร์กช็อปอะไรเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
character
คุณตีก็จะเป็นเรื่องของ character ครับที่ค่อนข้างฉีกจากตัวจริงเพราะว่าตีเป็นคนแบบว่า alert ขี้แกล้งสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องก็คือจะเชิดมากแล้วก็ยิงยิงไม่ค่อยพูดเลยเป็นแมวยิงแล้วก็ดุร้ายด้วยนิดนึง
แมวหยิ่งครับแมวหยิ่ง
มีกรงเล็บ ครับก็ทำการบ้านกับตัวละครนี้ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรครับเพราะว่าใหม่กับเรามากๆแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของเราก็อาจจะไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ก็เลยต้องฝึกลองที่จะข่วนบ้างอะไรบ้าง
แต่ชื่น
ก็จนมาได้เป็นต้นครับ
ชมน้องครับเพราะว่าเราสนิทกันแล้วเราก็
ครับ
ชินกับตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันที่เข้าฉากอ่ะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะถ่ายทอดอารมณ์ของความแบบเป็นต้นในซีรีส์ได้ดีขนาดนี้อะไรเงี้ยครั้งแรกที่เขามองมานี่คือเราแบบโหยิงว่ะอะไรเงี้ย
ครับ ยิงคำต้น <chuckles>
เขาเปลี่ยน character ได้เลยอะไรเงี้ย
ครับ
คือพอทั้งคู่ได้เล่นซีรีส์การแพทย์ค่ะมันทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ความเข้าใจได้เล่น
เล่นแล้วแบบมีความเข้าใจ ความเข้าใจในความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์
อ๋อ
อุปกรณ์ทางการแพทย์
ต้องบอกว่ามองบุคลากรทางการแพทย์เปลี่ยนไปเลยคือจากที่เราชื่นชมอยู่แล้วเนี่ยเรากลับยิ่งรู้สึกว่า
ใช่ครับ
เขาเก่งมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ทุกคนทำงานหนักแล้วก็อยู่กับความเป็นความตายตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจที่พวกเราทั้งสองทุกคนเลยได้ถ่ายทอด
ครับ ครับ ครับ
ให้ทุกคนเข้าใจอย่างเช่นทริอาจเนี่ย มันคือการคัดกรองผู้ป่วยว่าหนักเบายังไงใครที่ป่วยหนักมันเป็นระบบที่เพื่อให้คนที่ป่วยหนักได้รับการรักษาก่อนอะไรเงี้ยแล้วบางทีเนี่ยอาจจะเห็นภาพที่ว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่ได้ก่อนทำไมฉันต้องมาก่อนไม่ได้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วมันมีคนเขามีคนที่
รักษาก่อน ที่เจ็บกว่า
เจ็บมากกว่าต้องการการรักษามากกว่าอะไรเงี้ยพอยต์เนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีใจที่ได้ถ่ายทอดให้กับทุกคนได้รู้อะไรเงี้ยครับหรือจะเป็นเรื่องการปฐมพยาบาล
ครับ ทุกคนเห็น ใช่ครับ
การ CPR การที่มีอะไรไปติดหลอดลมอะไรเงี้ยครับไอสิ่งที่ถ่ายทอดออกไปเนี่ยสามารถไปใช้ได้จริงเลยอะไรเงี้ยก็เป็น
ครับ
point หนึ่งที่ซีรีส์อยากจะสื่อ
ครับจริงๆก็ได้เข้าใจคุณหมอมากขึ้นเลยเนาะอย่างเช่นแบบเวลาเราป่วยอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรักษาก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราได้มาเล่นเรื่องเนี้ยเฮ้ยเราได้เข้าใจว่าเฮ้ยหมอ มีภาระที่ต้องทำแบบหลายอย่างมากๆแล้วก็คนที่หมอจะต้องดูแลก่อนก็คือคนที่ป่วยหนักจริงๆแล้วก็มันมีหลายคนเนาะที่เจ็บป่วยอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้เราได้เข้าใจว่าเฮ้ยบางทีเราเจ็บน้อยเนี่ยเราก็อาจจะต้องทนรอหน่อยนะเพื่อที่ว่าคนที่เขาแบบเจ็บมากกว่าได้รักษาก่อนอะไรเงี้ยครับก็เป็นการที่ในอีก
ใช่
part หนึ่งที่เราก็ได้เข้าใจในมุมของคุณหมอแล้วเขาก็โหไม่ใช่แค่คนไข้คนเดียวเนาะเวลามาทีคนไข้มาเป็น10อย่างเงี้ยแล้วทุกคน
ที่เขาเรียกว่าเวนเยิน
ใช่เวนเยินแล้วทุกคนก็รักแบบทุกคนก็รักชีวิตตัวเองหมดแหละแล้วก็อยากจะรักษาก่อนแต่หมอมีวิธีการ manage แล้วก็มีสติยังไงทำให้แบบว่าคนไข้ทุกคนน่ะเข้าใจเขาด้วยแล้วเขาก็ต้องวินิจฉัยโรคทำอะไรหลายๆอย่างด้วยก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่น่าทึ่งมากแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่เหมือนเทวดามารักษาคนเดินดินจริงๆอะครับผมครับ
แตกต่างจากในชีวิตจริงของเราเนี้ยพอตอนแบบเราถ่ายทำเสร็จเนี้ย
ครับ
ถอดตัวเองออกจาก character แบบนานไหมยากไหม
ไม่เต็ม
ทุกวันนี้ไปโรงพยาบาล
<chuckles>
ยังดู ox sat ตัวเองยังดู heart rate ตัวเองคือ บางทีมันกลืนเข้าไปแล้วมันอาจจะ
มันติดนะ
มันติดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราก็ได้ความรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็มองโรงพยาบาลเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
ครับ
ใช่ๆ
ปกติก็ดีมากขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อน character เราก็จะเป็นแบบว่าเด็กๆเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้สวม character ของต้อนน่ะก็จะดูนิ่งขึ้นดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทำให้ตี๋ได้ ทำการแสดงได้หลากหลายมากขึ้นก็รู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับสำหรับการเป็นนักแสดงของตี๋เองที่ได้รับบทบาท character ตัวนี้แล้วซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตี๋ก็มีผลงานที่ค่อนข้างหลากหลาย character จนมาเจอ character เนี้ยตี๋ก็เอ้ยดูเหมือนจะเอ้ยเราน่าจะทำได้นะกลับกลายเป็นว่าพอเราได้สวมจริงๆมันไม่ง่ายเลย แต่ว่าพอเราทำได้แล้วก็คนดูชื่นชอบแล้วก็ feedback กลับมาดีขนาดเนี้ยก็ทำให้เราแบบเออว่ะ
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยแล้วก็สามารถ่
ใช
ทำได้แล้วเราก็เหมือน challenge ตัวเอง ถ้าสามารถแบบว่าทำ character แบบใหม่ๆได้อีกเรื่อยๆครับผมก็รู้สึกว่าดีมากๆอืม
ต้องบอกว่าเป็น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำลายกำแพงของทั้งเต้แล้วก็ตี๋ด้วยเพราะว่า
ของตัวเอง ครับ
อย่างการแสดงเราอาจจะมีการจำบทมีการบล็อกคิวการเดินการอะไรแต่ว่าอย่างอันเนี้ยครับมันต้องจำบทบล็อกคิวถ่ายทอดอารมณ์แล้วก็
อืม
จำแพทย์เรื่องของศัพท์แพทย์การรักษาไปด้วยมันเหมือนมันต้องโฮ3อย่าง 4 อย่างใช่ใช่เป็นอะไรที่แบบโอ้โฮทำงานหินใช่ใช่
ใช่หลายๆอย่างใช่ครับ หินงานหินอยู่ ครับ ครับ
ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ฝากแฟนๆติดตามซีรีส์อะไรครับ
ครับตอนนี้ก็ซีรีส์ของเราดำเนินมาถึง EP ที่ 10 แล้วนะครับก็เข้มข้นมากๆแล้วก็ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยความคืบหน้ามันมาในระดับหนึ่งแล้วต่อไปก็อยากจะให้ทุกคนเอาใจช่วยว่าตินกับต้นเนี่ยเขาจะได้ลงเอยกันไหมหรือจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้เขาแบบ ต้องมีอุปสรรคอะไรอีกอะไรเงี้ยอยากจะให้ทุกคนเอาใจช่วยให้เขาฟันฝ่าอุปสรรคนี้ผ่านไปด้วยกันครับแล้วก็ตัวละครอื่นด้วยมีทั้งปมปัญหาเกี่ยวกับวงการการแพทย์ด้วยครับผมใช่
ใช่ ใช่ก็ ฝากด้วยนะครับ สามารถดูได้ทุกวันจันทร์เวลา 5 ทุ่มนะครับ ทางแอปพลิเคชัน AIS Play YouTube Channel ของทาง AIS Play แล้วก็ช่อง 3 กด 33 นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายก็ขอขอบคุณนะครับทั้ง
ครับ เป็นแฟนครับ
แฟนๆของ พวกเราทุกคนนะครับที่รวมใจกันในวันนี้มา
คนครับ
ร่วมบริจาคนะครับผมเป็นโครงการดีๆหนึ่งโครงการนะครับที่จะส่งต่อไปให้กับผู้ป่วยที่เกี่ยวกับโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดแน่นอนครับผมก็ขอบคุณทุกคนไว้ด้วยครับ
มา ผ่าตัดโรคหัวใจครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ